ก็คือว่า มีน้ำผลไม้ขนาดหนึ่งลิตรเทใส่แก้วทรงกระบอกที่มีรัศมีภายในสามจุดห้าเซนลึกสิบเซนเต็มแก้วได้กี่แก้ว และแก้วสุดท้ายได้น้ำผลไม้ปริมาตรเท่าใด เราจะใช้ ปริมาตรทั้งหมด ที่มี หารด้วย ปริมาตรของแก้ว ทีนี้ให้ดูเราเราจะแบ่งเป็นสองอันนะ ปริมาตรทั้งหมดที่มีนี่คือมีอยู่หนึ่งลิตร แล้วก็ปริมาตรของแก้วหนึ่งแก้วเนี่ยแก้วทรงกระบอก นี่ เราก็ไปหาปริมาตรของแก้วมาก่อนซึ่งปริมาตรของแก้วเนี่ย ปริมาตรของแก้ว พาย r กำลังสอง h แล้วพาย r เราอย่างนี้ก็ก็คิดไปดิอันนี้ สามจุดห้า เกี่ยวข้องกับแม่เจ็ดพายแล้วก็จะยี่สิบสองจุดเจ็ด รัศมี สามจุดห้า ก็เขียน สามจุดห้า แต่ยกกำลังสองกูเขียนสองครั้งนี้นะ h ก็คือนี่ ความสูงหรือความลึกของเขา คู่นี้ตัดได้ตัดไปก่อน แล้วที่เหลือก็คิดเลขเอา อ่าได้เท่ากับ สามร้อยแปดสิบห้า ลูกบาศก์เซน โอเคแก้วหนึ่งใบเนี่ยสามร้อยแปดสิบห้าลูกบาศก์เซนเต็มแก้วเลย เนาะ ถ้าจะหารกันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยหน่วยยังไม่สัมพันธ์กันสิ น้ำปริมาตรเป็นมาตรผลน้ำผลไม้ที่มีมันเป็นหนึ่งลิตรถูกปะแต่แก้วของเราหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนเราก็เปลี่ยนลิตรให้เป็น ลูกบาศก์เซน น้ำผลไม้เนี่ย หนึ่งลิตรอยากเป็นลูกบาศก์เซนให้คูณพันก็จะกลายเป็นหนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็เท่ากับหนึ่งพันหารด้วย สามร้อยแปดสิบห้า แล้วก็หารตรงๆเลยหารไม่ลงตัวหรอกหารไม่ลงตัวแล้วเหลือเศษอ่ะเดี๋ยวไปตั้งหารเอา นี่ตั้งหารมาถึงเห็นนะ สามครั้งได้ไหมสามครั้งเกิน ได้สองครั้ง สองห้า สิบสองแปดสิบหกสิบหกเป็นสิบเจ็ด สองหกเป็นเจ็ดแล้วก็ลบกัน อันนี้เหลือ สามอันนี้เหลือ สอง อ่ะโอเคใช่ไหม เจ็ดห้าสี่อ่ะโอเคทีนี้พอหารกันเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้สองข้างบนเนี่ยจะเป็นสองแก้ว แล้วตรงนี้จะเป็นเศษ เศษตรงนี้ก็คือหน่วยเหมือนเดิมหน่วยก็คือลูกบาศก์เซนฉะนั้นคือจะได้ สองแก้ว เหลือ อยู่สองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เต็มแก้วได้สองแก้ว แล้วแก้วสุดท้ายคือแก้วที่เหลือนี่คือเทจนหมดนะแต่จะได้แค่ ไม่เต็มแก้วได้แค่สองร้อยสามสิบ